สวัสดีค่ะทุกๆท่านวันนี้แม่ก็มาทำงานนะคะ มาทำงานเสิร์ฟที่สนามกอล์ฟตอนนี้ฝนก็ลงแล้วนะคะ เริ่มลงแล้ว ก็มืดครึ้มมาตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ค่ะ ตอนนี้พอฝนเริ่มตกเนี่ย แม่ก็นึกถึงลูกๆที่บ้านเลยนะคะว่าเขาคงจะเหงาคงจะอะไรนะคะ คงจะกลัวคิดถึงแม่ ค่ะ แม่ก็อดคิดถึงลูกๆที่บ้านไม่ได้ แต่ทีนี้ว่าเขาก็อยู่ในบ้านกันนะคะ ปลอดภัยเนี่ยค่ะ แม่ก็มาเสิร์ฟอย่างนี้นะคะ แม่ก็มาทำอาทิตย์ละ4วัน ก็วันละ350ตามแรงงานนะคะ แม่ก็ทำไปนะคะ นี่ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มได้ยินเสียงแม่ล้างจานเนี่ย มาตอนเช้าวิ่งตุ๊ดๆๆๆมาเลยนะคะ วิ่งท้องแกว่งมาเลยค่ะ เพราะว่าเขาท้องแก่เต็มทนแล้วตอนนี้ แม่ก็ ลุ้นกับเขาว่าเขาจะคลอดเมื่อไหร่อะไรยังไง แม่ก็ได้แต่ให้อาหารเขานี่แหละค่ะ เวลาแม่มานะคะ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาคลอดแล้วลูกเต้าเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็มีคนในสนามเขาก็พูดอยู่ว่าจะเอา ลูกๆเขาเนี่ย แบ่งๆกันไปเลี้ยงอะนะคะ แม่ก็ไม่ทราบ ก็แม่ก็เป็นห่วง แม่ก็คอยดูแลไข่ต้มอยู่ตลอดอะนะคะ เวลาที่แม่มา เขาก็จะมาพัวพันอยู่ตรงแม่เนี่ยค่ะ นี่นะคะ มาอ้อนแม่ กินข้าวอิ่มแล้ว อ้อนแม่ แล้วก็อ้อนคนนู้นคนนี้เขานั่งนะคะ เขาน่ารัก เนี่ยค่ะ นอนก็ต้องนอนใกล้ๆขาแม่ เอาหางมาไว้ใกล้ๆนะคะ เขาน่ารักจริงๆเลยค่ะ ก็ท้องแก่เต็มทน ทีนี้ว่าได้ยินข่าวว่าคนในสนามเนี่ยเขาจะซื้อกรงให้อยู่กับลูกๆกันนะคะ แต่ทีนี้ว่าแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวแม่จะอัปเดตให้ฟังทีหลังเลยนะคะ ติดตามมาให้ นี่นะคะ มานอนบนตักแม่แล้ว มานอนแปะเลย ชอบนอนบนตักแม่มากนะคะ ชอบใกล้ชิดแม่ ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตหนึ่งนะคะ ที่เขาน่าสงสารมาก ทำให้แม่เนี่ยมองลูกๆที่บ้านว่าลูกๆที่บ้านเนี่ยโชคดีขนาดไหนนะคะ ที่ได้มีคนเอาข้าวให้กิน มีคนเก็บฉี่เก็บอึให้ แต่ไข่ต้มเนี่ยเขาก็เป็นแบบต้องหาที่ซุกนอนเอาอะนะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ แม่ไปทำงานก่อน ขอบคุณค่ะ